สวัสดีครับ มาพบกับผมกับช่อง Yut Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอป cryptotab นะครับ เป็นแอปขุดบิทคอยน์นะครับ เป็นสกุลเงินนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถโหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราจะล็อกอินนะครับ ก็สามารถล็อกอินได้นะครับ ว่าจะเลือกล็อกอินจาก Gmail หรือ Facebook นะครับ ก็สามารถล็อกอินได้หลายทางนะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปที่เราสามารถขุดบิทคอยน์ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าขุดสกุลเงินบิทคอยน์โดยตรงนะครับ เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับ แอปนี้สามารถขุดได้ทั้งมือถือ iOS และ พี ซี นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นแอปที่เราขุดด้วย ซี พี ยู นะครับ จะไม่สามารถใช้การ์ดจอขุดได้นะครับ สามารถขุดได้ฟรีนะครับ ถ้าอยากให้ขุดเร็วนะครับ ก็เราก็เชิญเพื่อนนะครับ ถ้ามาถึงหน้านี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ มันจะให้ขึ้น แบบนี้นะครับ เราไม่ต้องไปกดนะครับ รอสักครู่นะครับ กดตัวนี้นะครับ สีส้มกลับไปนะครับ นี่นะครับ หน้านี้นะครับ ตัวนี้ให้เซตแอปเริ่มต้นนะครับ เราไม่เซตก็ได้นะครับ เราเข้าคริปโตเดชบอร์ดเลยนะครับ รอ รอนะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นนะครับ รอไม่นานหรอกครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ ผมล็อกอินผิดอันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ปกติมันจะให้รอหนึ่งวันนะครับ จะ Account เราจะ active ได้นะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องกดไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ถึงจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะขุดเร็วนะครับ ก็เชิญเพื่อนนะครับมาขุดด้วยกันนะครับ จะทำให้เราสามารถขุดเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ลิงก์ด้านล่างผมจะใส่ไว้นะครับ ถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ของผมมันเป็นเรียวมีห้านะครับ ก็ขุดได้ พันห้า นะครับ แฮชต่อวินาทีนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ บิตคอยน์ที่ผมขุดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากสนใจนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งขุดดูนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ